สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์นะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่นานะครับ ก็เป็นที่นาน้ำดีดินดีอีกหนึ่งแปลงนะครับแล้วก็รูปลักษณะของโฉนดจากภาพมุมสูงที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปนะฮะก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ติดทางสาธารณะถนนคอนกรีตครับ ซึ่งผมลงมาจากถนนนะฮะถือว่าเป็นถนนทางเข้าทางออกเมืองจังหวัดอุทัยนะฮะเป็นถนนเส้น 333 นะครับเข้ามาเพียง 900 เมตรเท่านั้นไม่ถึงโลนะครับก็จะถึงแปลงที่ดินนะฮะก็ต้องบอกว่าวันนี้นะฮะผมอยู่ที่ตำบลน้ำทรงครับอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยแหละผมพาท่านผู้ชมมาดูแปลงทางซ้ายมือที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละนะฮะเป็นที่นานะครับเนื้อที่ 11 ไร่ 3 งาน 98 ตารางวาครับ แล้วก็เสนอขายนะครับในราคาไร่ละ 180,000 บาท ถ้าท่านผู้ชมคุ้นหูคุ้นตานะครับก็ต้องบอกว่าแปลงทางด้านหน้านะฮะผมเพิ่งจะขายไปนะครับก็สำหรับท่านใดที่พลาดโอกาสเมื่อครั้งที่แล้วนะครับอยากจะได้ที่นานะฮะก็สามารถที่จะดูรีวิวของเราในวันนี้ก็ได้นะครับ เป็นนาน้ำดีอย่างที่ผมบอกไปนะฮะสามารถทำการเกษตรเนี่ยได้ทั้งปี ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเป็นแปลงนี้เลยนะฮะเป็นที่นาทำนาได้ถึงปีละ 2-3 ครั้ง ซื้อที่นานะครับถ้าถามว่าเป็นตังผมเองเนี่ยตังที่อยู่ในกระเป๋าผมเนี่ยนะถ้าถามว่าผมว่าซื้อที่นาแล้วได้อะไรก็ต้องบอกว่าได้ครับ ได้ค่าเช่าก่อนและลำดับแรกนะครับซึ่งเงินในการลงทุนเนี่ยผมเชื่อว่า ราคาไร่ละ180,000ถ้าฝากดอกเบี้ยธนาคารนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าผลตอบแทนคงไม่ได้แน่ละนะฮะกับค่าเช่านาในณปัจจุบันนี้นะครับนับเป็นครั้งนะฮะนับเป็นครั้งสมมุติถ้าปีหนึ่งนะฮะทำได้ 2-3 ครั้งก็รับไปเลยนะครับในแต่ละครั้งประมาณ10,000กว่าบาทนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยจากพื้นที่เนี่ยมันเกือบ12ไร่นะครับก็เกือบ 12,000 บาทต่อครั้งนะอันนี้คือได้และได้ค่าเช่านะครับ ในส่วนที่2นะครับถามว่าได้อะไรได้ที่ดินนะครับเป็นของตัวเองนะครับเป็น สมบัตินะฮะหรือว่าเป็นอะไรที่ ทิ้งเอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับเป็นที่นานะใกล้ถนน สายเอเชียนะครับซึ่งจะห่างจากแปลงที่ดินของเราในวันนี้เพียง3 กิโลเมตรเท่านั้นครับท่านผู้ชม นะ บริเวณโดยรอบนะครับก็เป็นที่นาเอาละเดี๋ยวผมมาไล่เรียงนะครับในเรื่องของทางสาธารณะกันบ้างนะครับณปัจจุบันหน้าแปลงที่ดินนั้นนะฮะจะหันหน้าไปทางด้านของทิศใต้นะครับซึ่งเป็นทางสาธารณะเป็นถนนคอนกรีตเลยนะลงมาตั้งแต่ถนนเส้น333เนี่ยเข้ามาเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะครับมาถึงแปลงที่ดินเนี่ยตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินนะครับจะอยู่ทางด้านของทิศใต้90 เมตรครับท่านผู้ชม แล้วก็ส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านนี้นะฮะก็จะเป็นทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งก็จะมีต้นไม้นะมีจุดสังเกตนะครับแล้วก็มีบ่อบาดาลอยู่ในแปลงที่ดินของเรานะครับพื้นที่โซนนี้น้ำดีมากนะฮะโดยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นน้ำบาดาลนะครับสามารถที่จะดึงขึ้นมา ปล่อยในที่นาได้เลยนะครับอาจจะไม่ต้องพักเอาไว้กันเลยนะฮะเพราะบางแปลงหรือว่าบางที่บางโซนนะครับเขาก็บอกว่าบ่อบาดาลเนี่ยนะฮะอาจจะต้องมันเค็มบ้างมันกร่อยบ้างนะฮะต้องดึงขึ้นมาต้องพักแต่พื้นที่โซนนี้นะครับไม่ต้องเลยนะฮะสามารถที่จะปล่อยทำนาได้เลยนะฮะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสเลยนะที่มาเจอกับคนเช่านะครับทำนาทั้งปีนะครับเป็นการยืนยันจากผู้เช่านะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังนะครับที่ดึง น้ำบาดาลขึ้นมานะฮะเดี๋ยวเราซูมให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันเลยดีกว่านะฮะ ระหว่างที่ดูไปนะครับท่านผู้ชมก็ บริเวณของท้ายแปลงที่ดินนั้นนะครับจะอยู่ทางด้านของทิศเหนือนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวเนี่ยจะเท่ากับทางด้านหน้า ตลอดแนวความยาวจะอยู่ที่90 เมตรนะฮะก็จะมีลักษณะที่ดินเนี่ยมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะท่านผู้ชมดูไปนะ เนี่ยนะครับ แปลงที่ดินนั้นนะฮะจะห่างจากตัวอำเภอพยุหคีรีนะครับเพียง6 กิโลเมตรหรือว่าจะเป็นสำนักงานนะครับที่ดินอำเภอพยุหคีรีนะครับ7 กิโลเมตรแล้วถ้าท่านผู้ชมนะครับ วิ่งขึ้นไปนะฮะขึ้นไปสู่ภาคเหนือหรือว่าจังหวัดนครสวรรค์นั้น35 กิโลเมตรจากบริเวณของแปลงที่ดินของเราแค่นั้นเองนะครับถือว่าใกล้มากจังหวัดนครสวรรค์นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีความเจริญนะฮะไม่ว่าจะเป็น ห้างสรรพสินค้านะรวมไปถึงโรงพยาบาลมีทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนนะฮะแล้วรวมถึงห้างที่มีหลายห้างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแมคโครโลตัสรวมไปถึงห้างที่กำลังจะเปิดใหม่นี้ก็เป็นเซ็นทรัลครับ แล้วก็ส่วนทางด้านนี้นะฮะทางด้านของแนวขอบเขตนะครับก็จะพื้นที่โซนนี้นะฮะเป็นที่นาเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะใช้ในเรื่องของแนวคันนานะฮะเป็นในเรื่องของแนวคันเขต อยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะฮะที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับตลอดแนวความยาวจะอยู่ที่ 220 เมตรนะฮะถ้าจากภาพมุมสูงที่ท่านผู้ชมสังเกตอยู่ในณขณะนี้นะครับก็ต้องบอกว่าที่ดินนั้นมีลักษณะเป็นรูปแปลงที่สวยกันเลยทีเดียวนะฮะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าที่ดินนะฮะเป็นที่นาเนี่ยนะฮะบางคนเขาก็ถามผมว่าซื้อแล้วเอาไปทำอะไรนะครับก็ต้องตอบแบบว่าถ้าณปัจจุบันยังไม่ทำอะไรก็ได้ค่าเช่านะครับแล้วก็ได้เป็นที่ดินไปผมก็ต้องบอกว่าที่นาเนี่ยนะฮะ ผมก็ยังตั้งแต่ขายที่มาก็ต้องยืนยันได้ว่ายังไม่เคยเห็นมีใครขายที่ดินขาดทุนนะครับ ในราคานี้วันนี้แบบนี้นะครับอีกสัก5ปี10ปี20ปีข้างหน้าซื้อให้ลูกให้หลานราคามีแต่เพิ่มมีแต่เพิ่มพูนเข้าไปนะครับก็ถือว่ามีแต่ได้กับได้นะในส่วนของที่นานะฮะหรือว่าใครจะจับที่ดินสวยๆในระยะสั้นๆอันนั้นเราก็ต้องไปดูในเรื่องของถนนหนทางนะครับปัจจัยอะไรหลายๆอะไรหลายๆหลายอย่างนะครับติดติดขัดขัดนะฮะพอยืนอยู่กลางแดดนะครับ ก็สำหรับพื้นที่แปลงนี้นะฮะในส่วนของดินเนี่ยก็จะเป็นดินร่วนปนดินเหนียวดินดำนี่แหละนะฮะหรือว่าใครจะมา ต่อยอดนะครับจะปลูกป่าเนี่ยก็เชิญเลยนะฮะน้ำดีดินดีนะครับปลูกยังไงก็ขึ้นพื้นที่โซนนี้นะครับนอกจากการเกษตรที่เป็นพื้นที่นาแล้วนะฮะก็ยังมีในเรื่องของ เกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือยาวมะเขือพวงนะฮะกับพื้นที่โซนนี้ข้าวโพดสามารถทำได้ครับหรือว่าถ้าใครที่อยากจะปลูกป่านะฮะก็เรียนเชิญได้เลยนะครับไม้พื้นถิ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นประดู่มะค่านะครับต้นแต้หรือว่าจะเป็นต้นยางนาก็สามารถปลูกได้เอาละครับสำหรับวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกันครั้งหน้า สวัสดีครับ